สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตบ้านฮัก YB น้องยาหยีกับพระเอกเจมส์บอนด์แต่ว่าช่วงนี้พักก่อนเด้อพระเอกเจมส์บอลค่อยขออัปเดตน้องยาหยีก่อนส่วนตัวพี่น้องน้องยาหยีที่เพิ่นมาถ่ายทำนะครับเพิ่นมาถ่าย MV กับค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์บอกเลยว่าค่ายใหญ่โอ้ยสวยๆงามๆ ก็เลยสิพามาเบิ่งบรรยากาศของน้องยาหยีเด้ส่วนตัวน้องยาหยีคนเดียวว่าสิสวยน่ารักส่ำใดพี่น้องแฟนคลับน้องยาหยีห้ามพลาดห้ามพลาด
And the Barbie girl, and the Barbie world, เออ And the Barbie girl ลองเองก็ได้วะ เขาเกือบเป็นอันนี้ไง
และนี่คือความน่ารักและก็ลีลาการโพสท่าของน้องยาหยีบอกเลยว่า งานนี้คงที่ถืกอกถืกใจพระเอกเจมส์บอนด์อย่างแน่นอนเลย โอ้พระเอกเจมส์บอลได้เบิ่งได้เห็นแล้วคือสิอมยิ้มเนาะพี่น้อง คือสิมีความสุขเป็นไดเนาะพระเอกเจมส์บอลเจ้า คือสิยิ้มคักยิ้มแน่เนาะน้องยาหยีสวยน่ารักขนาดนี้ เอาแฟนคลับมีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เว้าจากันเข้ามา อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ